หญิงสาวผู้ชื่นชอบและรักการเดินทางท่องเที่ยว เธอชอบบันทึกเรื่องราว ในการเดินทางของเธอมาโดยตลอด เธอนั้นเป็นชาวเกาหลี เธอมาเที่ยวอยู่ที่กัวลาลัมเปอร์ในประเทศมาเลเซีย และในตอนนี้เธอกำลังเก็บของ เพื่อที่จะเดินทางไปเที่ยวที่เมืองไทยต่อ เธอบอกว่าเครื่องบินที่เธอได้จองไว้ จะออกเดินทางเวลา บ่ายโมง 15 แต่เธอต้องไปถึงสนามบินภายในเวลา 5:30 เมื่อเธอเก็บของเรียบร้อยแล้ว เธอได้เรียกแกร็บให้ไปส่งที่สนามบิน ค่าเดินทางไปสนามบินประมาณ 20,000 วอนเกาหลี เพราะว่าสนามบินนั้นอยู่ค่อนข้างไกล เมื่อมาถึงสนามบินแล้ว เธอบอกว่า ตอนนี้เธอมีเวลาแค่ชั่วโมงเดียว จะเข้าไปทันหรือเปล่า แล้วที่สนามบินคนก็เยอะมากด้วย ปกติถ้ามาช้าก็คงจะขึ้นเครื่องไม่ทันแล้ว และทางสายการบินได้แจ้งว่า เครื่องจะล่าช้าไป1 ชั่วโมง ทางสายการบินได้ให้คูปองอาหารมากับเธอด้วย คูปองจะมีรายชื่อร้านอาหารที่สามารถใช้ได้ ฟรีสูงสุด 35 ริงกิต เธอบอกว่าโชคดีจังเลยที่เครื่องบินเกิดการล่าช้า และจะไปถึงประมาณ 5 โมงเย็น 15 เธอจะใช้เวลาอยู่ที่สนามบินไปก่อน พอถึงที่ประเทศไทย จากหาดใหญ่ก็นั่งรถตู้ไปอีกชั่วโมงครึ่ง เมื่อเธอลองค้นหาข้อมูลดูแล้วพบว่า ถ้าไปถึงเมืองไทยจะมีรถตู้กับสปีดโบ๊ท จากหาดใหญ่ไปเกาะหลีเป๊ะ เหมือนจะไม่มีรอบเย็น มีแต่รอบกลางวัน รอบสุดท้ายน่าจะประมาณบ่าย 3 โมง วันนี้เลยต้องพักค้างคืน แถวสนามบินหาดใหญ่ไปก่อน และเธอก็เดินมาหาของกิน เธอได้สั่งเบอร์เกอร์ double cheese มากิน ทั้งหมด 19 ริงกิต หรือประมาณ 5,900 วอน เมื่อเธอมานั่งเพื่อที่จะรออาหาร เธอบอกว่าไม่อยากอยู่ที่หาดใหญ่ทั้งวัน มันน่าเบื่อ แต่มีคนบอกกับเธอว่าเกาะหลีเป๊ะคือมัลดีฟของเมืองไทย ซึ่งส่วนใหญ่แล้วคนจะไปกันที่ภูเก็ต แต่เกาะหลีเป๊ะเป็นเส้นทางที่ไม่ค่อยมีคนไปกันเลย การเดินทางด้วยรถบัสไปเกาะหลีเป๊ะก็ไม่ค่อยมี มันน่าเสียดาย ถ้ามีรถวิ่งไปถึงเย็นก็คงจะดีมากเลย เมื่อได้อาหารมาแล้ว เธอบอกว่า เบอร์เกอร์ double cheese ทำไมมันเล็กจัง เธอได้เล่าว่า ตอนเธออายุ 20 เธอเคยทำงานพาร์ทไทม์ที่ร้านแมคโดนัลด์ ไม่ว่าจะยังไง แฮมเบอร์เกอร์ก็ยังอร่อยสำหรับเธออยู่ดี ไม่ใช่ว่าเธอไม่ชอบอาหารประเทศนี้นะ แต่ดูเหมือนจะไม่ค่อยถูกปากเธอสักเท่าไหร่ อาหารแบบทำเองที่ขายตามบ้านอร่อยกว่าอีกแต่พวกผัดหมี่นั้นไม่ถูกปากเธอเลย หลังจากที่กินอาหารเสร็จแล้ว เธอก็เดินมาเห็นผู้คน กำลังยืนต่อคิวกันมากมายอยู่ในสนามบิน เธอเองต้องรีบเข้าไปแล้ว และไม่อยากเสียเวลาอยู่ตรงนี้ด้วย โดยต้องมาก่อน3 ชั่วโมง เมื่อลงบันไดเลื่อนมา บริเวณนี้จะมีเครื่องอัตโนมัติที่ใช้ได้แล้ว โดยไม่ต้องต่อแถวอีกต่อไปสบายมากเลย ซึ่งมันก็ทันสมัยมากขึ้น และเธอก็อยากได้ตราประทับขาออกด้วย ที่สิงคโปร์ก็ไม่ได้ตราประทับขาออกเหมือนกัน เธอบอกว่า ตราประทับเข้าออกประเทศ ใช้ได้เฉพาะบัตรผ่านอิเล็กทรอนิกส์เท่านั้น และเธอก็บอกอีกว่า จริงๆแล้วมันก็สนุกดีเหมือนกัน กับการที่ได้สะสมตราประทับในพาสปอร์ต หรือหนังสือเดินทางของคุณ เมื่อเธอเดินมาถึงร้านกาแฟแล้ว แต่เธอนั้นอยากจะลองใช้คูปองที่ได้มาเมื่อกี้ เธอได้สั่งกาแฟลาเต้และช็อกโกแลตมัฟฟินมากิน เธอคิดว่าคูปองที่ให้มานี้ใช้ได้แค่5 ริงกิตซะอีก เมื่อเธอนำกาแฟและขนมปังมานั่งกิน เธอบอกว่ามัฟฟินร้อนๆซึ่งกลิ่นของช็อกโกแลตที่ลอยออกมานั้นมันหอมฟุ้งมากๆเมื่อเธอกินไปเรื่อยๆเธอสังเกตเห็น มีแต่ชาวต่างชาติทำงานกับโน้ตบุ๊กกันเยอะมากเลย เธอเองก็ใช้โน้ตบุ๊กเช่นกัน หลังจากที่กินเสร็จแล้ว และได้เวลาขึ้นเครื่อง เธอรู้สึกหงุดหงิดกับการทำงานของสนามบินที่นี่อีกด้วย จะเดินทางข้ามประเทศทีหนึ่งมันยากจริงๆเธอบอกว่าวันนี้ยังไงก็ข้ามไปเกาะหลีแป๊ะไม่ได้ ก็เลยตัดสินใจพักค้างคืนที่หาดใหญ่ ค่าที่พักอาจจะอยู่ที่ 21,000 วอน เมื่อเธอขึ้นเครื่องบินมาแล้ว เธอบอกว่าพอถึงเมืองไทย ก็จะพักหนึ่งคืนที่โรงแรมใกล้ๆสนามบิน แล้วเช้าวันรุ่งขึ้น ค่อยนั่งรถบัสรอบ 10:30 น.ถึงเกาะหลีเป๊ะประมาณบ่าย 2 โมง เธอได้จองผ่านแอปพลิเคชันแล้ว ราคาก็ไม่แพงมากเท่าไหร่ เที่ยวเดียวราคา 6,700 วอน จากหาดใหญ่ไปเกาะหลีเป๊ะมีทั้งรถตู้และสปีดโบ๊ท ถ้าจองทั้งสองอย่างราคาอยู่ที่ประมาณ344 บาท และต่อมาเธอก็มาถึงที่สนามบินหาดใหญ่ของเมืองไทย เมื่อเธอเดินไปเอากระเป๋าของเธอมาแล้ว เธอบอกว่าสนามบินที่นี่สะอาดมากเลยเมื่อเธอเดินออกมาจากสนามบิน ที่นี่มีรถและมอเตอร์ไซค์เยอะมาก แต่ทำไมเงียบจังเลย และเธอก็เดินต่อมาเรื่อยๆจนมาเจอวินมอเตอร์ไซค์ เธอต้องการนั่งไปที่โรงแรมที่พัก เธอได้ต่อราคาค่าวินแบบสุดเหวี่ยง ตอนแรกวินบอกราคามา100 บาท เธอรู้สึกว่าแพงไป วินเลยลดราคาให้คิดเพียงแค่80 บาท แต่เธอนั้นต้องการจ่ายแค่70 บาท วินก็เลยโอเคไปก็ไป ขณะที่เธอนั่งอยู่บนมอเตอร์ไซค์กับวินนั้น วินได้ถามเธอว่าเป็นคนฟิลิปปินส์หรือเป็นคนมาเลเซีย เธอได้ตอบว่า Korea แต่วินนั้นฟังคำว่า Korea ไม่ออก แต่ฟังเข้าใจว่าเกาหลีคือเกาหลี ส่วนวินนั้นก็ขับต่อไปอย่างตั้งใจ เมื่อวินมาส่งเธอถึงที่พักแล้ว เธอได้มาขอแลกเงินกับทางโรงแรม เพราะเธอมีแต่แบงค์ใหญ่ แต่วินก็คุยแซวเล่นว่ามีทิปให้ไหม เธอบอกว่าไม่มีทิปก็หัวเราะกันออกมา แล้ววินก็เดินกลับออกไป ขณะที่วินกำลังจะกลับออกไปนั้น เธอเห็นว่าวินคนนี้ดูตลกดูน่ารักจังเลย เธอประทับใจมาก เธอก็เลยเดินตามไปเพื่อที่จะให้ทิปกับวินคนนี้ และต่อมาเธอได้ถามพนักงานโรงแรมว่า แถวนี้มีร้านสะดวกซื้อที่เหมือนเซเว่นนั้นมีหรือเปล่า ถ้าหากจะไปเซเว่นต้องไปอีก1 กิโลเมตร เธอก็เลยบอกว่างั้นต้องซื้อที่นี่แล้วล่ะ และต่อมาทางโรงแรมได้บอกว่า ทางเรามีบริการรถรับส่งไปสนามบินฟรี เธอถึงกับยกนิ้วให้เลย หลังจากนั้นเธอก็เดินไปดูว่าทางโรงแรมมีน้ำอะไรขายบ้าง ก็เลยคิดว่าซื้อที่นี่เลยดีกว่า เธอก็เลยเลือกซื้อน้ำวิตามินและเบียร์มากิน ทั้งหมดราคา 79 บาท หรือประมาณ 3,200 วอน และเธอก็เดินไปที่ห้องพักของเธอ ห้องพักที่นี่จะมีกลิ่นอับนิดหน่อย และเธอได้เล่าว่า ตอนแรกเธอตั้งใจจะเดินมาจากสนามบินจริงๆ แต่มีวินมอเตอร์ไซค์มาถามเธอว่าจะไปไหน ซึ่งวินนั้นก็พูดภาษาอังกฤษไม่ได้ ก็เลยใช้ภาษากายคุยกัน วินคนนี้น่ารักมากเลย เธอประทับใจมากก็เลยให้เพิ่มไปอีก10 บาท เป็น80 บาท แต่เธอก็ยังไม่รู้เกี่ยวกับค่าครองชีพของประเทศไทยเลย ไม่รู้ว่าราคานี้เหมาะสมดีหรือเปล่า แต่คุยแบบนี้ก็สนุกดี หลังจากนั้นเธอก็ต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมากิน เธอบอกว่าตู้เย็นที่นี่ก็ใหญ่ดีด้วย และบะหมี่นี้น่าจะเป็นรสต้มยำกุ้ง และกินกับเบียร์ที่ซื้อมาเมื่อกี้นี้ ปกติเธอดื่มเหล้าไม่เป็น ก็เลยไม่ค่อยดื่มสักเท่าไหร่ แต่วันนี้คงต้องดื่มสักหน่อยแล้ว และเช้าของวันถัดไป เธอบอกว่าอากาศที่นี่ดีจัง และเธอก็มาถึงร้านอาหารในสนามบินแล้ว เธอได้สั่งชานม แต่ชานมนั้นมีรสชาติเหมือนช็อกโกแลตเลย เมื่ออาหารมาเสิร์ฟแล้ว เธอบอกว่าจริงๆแล้วที่มาเลเซีย เธอมีโอกาสได้กินบักกุเตมาหลายครั้ง ก็เลยจะลองกินที่นี่ดูสักครั้ง เมื่อเธอกินเข้าไป มันมีรสชาติที่เหมือนยาจีน อีกแบบจะเป็นน้ำใส รสพริกไทย เธอได้ลองจิ้มเนื้อกับซอสดู มันมีรสชาติหวานหวาน รสชาติแบบนี้ก็มีเสน่ห์ไปอีกแบบ แต่เมื่อกินไปเรื่อยๆ ก็อร่อยดีเหมือนกัน หลังจากที่กินเสร็จแล้ว เธอบอกว่าตอนนี้เป็นเวลา 10 โมง และเธอก็รอรถตู้มารับ เมื่อเธอมาถึงที่ท่าเรือแล้ว ค่าเข้าเกาะที่นี่ราคา 220 บาท ซึ่งตั๋วนี้สำหรับค่าเข้าอุทยานแห่งชาติทางทะเล ราคา 200 บาท ส่วน 20 บาทเป็นค่าธรรมเนียมท่าเรือ เกาะหลีเป๊ะตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติทางทะเล ก็ต้องทำตามกฎของที่นี่ เมื่อเธอลงเรือมาแล้ว และต้องนั่งเรือออกไปอีกชั่วโมงครึ่ง และเธอก็มาถึงเกาะหลีเป๊ะสักที เธอดูตื่นเต้นมากๆ เธอบอกว่า ที่นี่สวยเป็นบ้าเลย น้ำสะอาดซึ่งเป็นน้ำทะเลที่ใสมากๆ ที่นี่คือมัลดีฟของเมืองไทยจริงๆ ก็เดี๋ยวเราไปฟังความคิดและเห็นของคนที่เข้ามาดู คลิปวิดีโอนี้กันเลยนะคะ คอมเมนต์แรกกล่าวว่า ไม่มีเกาะไหนเหมือนหลีเป๊ะ คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่า ผมว่าดำน้ำดูปะการังทะเล หน้าที่พักทางเหนือน่าจะสนุกกว่านะ คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่า ผักชีมักจะใส่ในเส้นก๋วยเตี๋ยวหรืออาหารไทย ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็มาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะคะ หากคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ และพบกับเรื่องราวและความคิดเห็นจากช่องได้ใหม่ ในวิดีโอต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ